นิทานสอนใจเรื่อง ชาวนากับพ่อค้าขี้โกง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีชาวนาที่ชื่อว่าลุงเหม ลุงเหมเป็นชาวนาที่ขยันขันแข็งและซื่อสัตย์ เขาทำงานหนักทุกวันเพื่อปลูกข้าวที่ดีที่สุดในหมู่บ้าน ข้าวของลุงเหมเป็นที่นิยมและก็ได้รับการยอมรับจากผู้คนในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียง วันหนึ่ง พ่อค้าขี้โกงที่มีชื่อว่าเสี่ยน้อย ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวของลุงเหม เขาจึงตัดสินใจเดินทางมายังหมู่บ้านเพื่อเจรจาซื้อข้าวจากลุงเหม เสี่ยน้อยมีแผนที่จะซื้อข้าวในราคาที่ถูก แล้วนำไปขายต่อในราคาที่สูงเพื่อหากำไร เมื่อเสี่ยน้อยมาถึง เขาได้พูดจาพูดคุยกับลุงเหม และเสนอราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด ลุงเหมรู้สึกไม่พอใจและก็บอกว่า ข้าวของฉันเป็นข้าวที่มีคุณภาพ ขายในราคานี้ฉันคงขาดทุนแน่ๆเสี่ยน้อยได้ยินเช่นนั้นก็คิดแผนโกงขึ้นมา เขาจึงบอกลุงเหมว่า ลุง ไม่ต้องห่วงถ้าลุงยอมขายข้าวในราคานี้ฉันจะกลับมาซื้อข้าวของลุงทุกๆปี ลุงจะได้ไม่ต้องลำบากไปหาคนมาซื้ออีกต่อไป ลุงเหมคิดอยู่นาน เขารู้สึกว่าราคาที่เสี่ยน้อยเสนอนั้นต่ำเกินไป แต่ก็หวังว่าเสี่ยน้อยจะกลับมาซื้อข้าวเขาในปีต่อๆไป ด้วยความที่ไม่อยากจะเสี่ยง ลุงเหมจึงตกลงที่จะขายข้าวให้กับเสี่ยน้อยในราคาที่เสนอมานั้น เสี่ยน้อยดีใจที่สามารถหลอกลุงเหมได้สำเร็จ เขาจ่ายเงินให้ลุงเหมและนำข้าวไปขายต่อในราคาที่สูงในขณะที่ลุงเหมรู้สึกเสียดายที่ตัดสินใจผิดไป ในปีต่อมาเสี่ยน้อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เขากลับเสนอน้ำหนักที่ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง เขาใช้เครื่องชั่งที่ถูกปรับให้ชั่งน้ำหนักน้อยกว่าความเป็นจริง ทำให้ข้าวของลุงเหมถูกหักลดลงจากราคาที่ควรจะได้รับอีก แต่ครั้งนี้ลุงเหมไม่ยอมอีกต่อไป เขารู้ว่าเสี่ยน้อยนั้นโกงเข้ามาตลอด ลุงเหมจึงตัดสินใจที่จะไม่ขายข้าวให้กับเสี่ยน้อย และนำข้าวไปขายให้กับพ่อค้าคนอื่นที่ยุติธรรมแทน เสี่ยน้อยรู้สึกไม่พอใจที่ลุงเหมไม่ยอมขายข้าวให้เขาแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เพราะลุงเหมได้บอกความจริงกับคนในหมู่บ้าน ทุกคนจึงตัดสินใจที่จะไม่ทำธุรกิจกับเสี่ยน้อยอีกต่อไป เสี่ยน้อยต้องจากหมู่บ้านไปโดยที่ไม่ได้อะไรติดมือกลับไปเลย ลุงเหมได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านและพ่อค้าที่ซื่อสัตย์ ทำให้ข้าวของเขายังคงขายดีและเป็นที่ยอมรับตลอดมา เขาได้เรียนรู้แม้บางครั้งจะมีคนพยายามโกงเรา แต่ถ้าเราซื่อสัตย์และไม่ยอมแพ้ ในที่สุดความยุติธรรมก็จะได้รับชัยชนะเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความซื่อสัตย์และยุติธรรม คือคุณค่าที่สำคัญ ไม่ว่าใครจะพยายามโกงหรือเอาเปรียบเรา แต่เรา ยึดมั่นในความถูกต้อง สุดท้ายแล้ว ความดีจะได้รับการตอบแทนเสมอ